กว่านั้นครับ เปรียบเทียบสัดส่วนครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสองครับน้ำหนักหกสิบแปดกิโลกรัมเท่ากัน
แต่เรื่องของความหนักหน่วงเรื่องของประสบการณ์อยู่ที่แชมป์ครับ ยังผ่อนหนักเป็นเบาอยู่ โอ้โห อัดรับตัวไปเลยครับแชมป์
สูงจริงครับดีน
ได้เปรียบในเรื่องช่วงชกอยู่แล้วนะครับ ต้องดูว่าแชมป์จะเข้าไปประกบวงในยังไงครับ ต้องเกี่ยวต้องโน้มดอกฟ้าลงมา
อ่ะ คุณเข่ากระเปอร์ว่าไงครับ ตีไปหนึ่งทีครับ
ถือว่าคลำทิศคลำทางไปก่อนนะครับครั้งแรก
แม่ดีนแกก็ ระวังตัวครับรู้ครับว่าแชมป์เป็นมวยเข่าครับ เอาละครับวงใน แม่ก็ยัง ไม่ชัดเจนครับ
ขวายังไม่เข้าก็โอ้โห
ตีครับแชมป์โอ้ยเอี้ยวตัวหลบได้ทันครับดีน มันหนีไม่ได้ก็ต้องสู้ครับ นี่ครับโอ้ย เข่านี่เห็นได้ชัดครับ ว่าของแชมป์นี่แทงได้แทงได้แหลมแทงได้เจ็บกว่าครับ ตี
หักล้มลงไปครับ ลุยต่อ พยายามชวนทะเลาะเลยครับแชมป์ ต้องดูว่าดีนี่หนีไม่ออกเมื่อไหร่นี่ก็สนุกนะครับ โอ้โห
แม่แข้งยังทำงานได้ดีครับดีน
แม่เตะซ้ายเตะขวาใช้ได้เลยครับดีนเบเซดิล่า
แม้แต่แชมป์บ่อยยันครับนี่ครับตี
ต่อยเสร็จแล้วเข้ารวบเลยนะครับ
ตี อ่ะรัดไว้ครับรัดร่างครับรัดร่างได้เปรียบครับแชมป์ แม่หลุดครับ นี่ครับโอ้แล้วก็เดินมาหน้านิ่งๆเลยนะครับแชมป์ แต่ถ้าดูตามสายตาก็คนละแบบครับนอกกับในครับนอกก็เป็นของดีนครับในนี่เป็นของแชมป์ครับ
อ้าวโอ้โหดึงหลบได้ครับเจอแข้งขวา อืมมีศอกครับเหวี่ยง ไม่เป็นไรครับจะกระโดดเข่าลอยไม่มีจังหวะมัดใน โอ้ดีนก็ตีได้ครับแชมป์ก็ตีดี ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับ
โอ้โหเสียงทีมงาน ของดีนบอก go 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 ครับ แหมแต่แชมป์ก็เนี่ยครับ รวบ ตี
แม่จะแทงยังไม่มีจังหวะครับดีนแชมป์ได้ถึงตัวตลอด วางแข้งขวาโอ้โหสวยครับ
และแข้งขาแกยาวครับดีนครับดูครับ จังหวะวงในนี่โตดูเป็นรองแชมป์ โอ้ยง้างกอกมาครับก็ไม่โดนนะ ก็ดูจังหวะวงในครับว่าแชมป์รัดได้เปรียบกว่าครับ เวลารัดได้ดีกว่านี่ก็จะตีเข่าได้มีน้ำหนักมากกว่าครับ
แม่ฮันเลยังไงครับยังตีไม่ได้เลยครับดีน แม่จะฟันศอกยังไม่โดนครับดีนงัดอัปเปอร์คัตเอาเอาโดนครับแม่แชมป์
อ้าว แม่มีอาการครับแชมป์
โอ
โดนศอกขอ้ง ดีนเบนซิเดร่าเข้าไปครับ
จะเดินเข้าลุยวงในอย่างเดียวเลยครับแชมป์ตอนนี้
อ่า อ่าอ่า เอาแล้วครับอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบครับแชมป์
โอ้ทำแบบนี้นี่เสียแรงเยอะนะครับ ใช้ความสดใช้ความหนักหน่วงใช้ความสมบูรณ์แบบนี้เดินบทเดินขยี้เลยครับแชมป์
โอ้โห ถีบหน้าครับดีน อ่ะส่วนแชมป์ตี แม่ คือก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วครับว่าเนี่ยครับจังหวะวงนอกครับดีนทำได้ดีกว่าครับ แต่วงในเนี่ยครับ
ก่อผู้นุผู้พันไปเลยครับตีโดนบ้างไม่โดนบ้างครับ ใช้แรงถาโถมเข้าไป
แบบนี้โดนครับ อันนี้แตะครับ อันนี้โดนครับ โอ้โห ชิงจังหวะกันแบบ ใครดีกว่าก็ได้เปรียบครับ แหมแล้วก็ต้องขึ้นอยู่กับมุมมองของผู้ตัดสินด้วยครับชอบแบบไหนครับ
แชมป์กับดีนเบนเซดิราโอ้โหกระโดดถีบเลยครับเข้ารัดวงในเลยครับแบบไม่ต้องร้องขอครับดีนไปดวลเข่ากันเลย
แม่ นี่มันเป็นเขตแดนของแชมป์นะครับคิดผิดหรือเปล่าครับดีน
โอ้โหไม่ยอมให้ก่อนครับบิด เดินเข้าหา
อ่ะแชมป์ตีครับ
โอ้โหสะบัดไม่หลุดซะด้วยครับดีน
แชมป์บอกถ้าแบบนี้ชอบครับ
จะกระโดดเข่าลอยโอ้ยจะหลุดไปนอกเชือกครับ
แม่อ่ะครับเด้งตีแชมป์ตี
มาประเภทปล้ำสู้ฟัดเลียครับตอนนี้แชมป์
ต โอ้แล้วจังหวะรัดนี่แก รัดได้เปรียบกว่าดีนะครับ อ่าดีนมีศอกมาเพิ่มครับ
แม่ปั๊มตีได้เจ็บๆครับแชมป์ รวบในมาพยายามจะโน้มลงมาตี บิดมา
โอ้แข็งแรงมากครับแชมป์
โอ้นี่ขนาดยกสุดท้ายนะครับเรี่ยวแรงยังถือว่าใช้ได้ครับ พยายามจะมาเน้นหมัดนะครับดีน
แม่ตั้งกำแพงขวางคาไว้ครับแชมป์ โอ้จิ้มลำตัวอีกครับ แล้วก็กอดเอาไว้ครับ
แม่หนักไปทางวงในครับคู่นี้ ต่อยลำตัวครับโอ้แชมป์ตอนนี้ถึงตัวอีกแล้ว พยายามต่อยลำตัวครับแต่ว่า แม่แชมป์นี่พอรัดได้แล้วก็ ทำเอาดีนเบนเซดิล่านี่ทำอะไรไม่ถูกเลยครับ
โอ้โหตั้งศอกครับดีน
ช่วงท้ายปลายยกครับ
แชมป์แกก็ไปของแกเรื่อยๆครับ
โอ้โหพยายามชวนดวลเข่าครับ
แม่ดีนเองก็ โอ้โหจังหวะแข้งก็ทำได้ดีครับ สิบเจ็ด สิบไม่เกินสิบวินาทีแล้วครับ
แม่ก็ยังอยู่วงในเลยครับ แชมป์พยายามรวบมาตีเข่า แม่ก็เลยเราหายใจยาวเหมือน
อินเบเซดิราครับ แหม่วงนอกครับได้เปรียบครับแล้วก็คว้าชัยไปครับ ก็เอาชนะแชมป์ฟิล์มกองใสเอ็กตาโคไปได้ครับโอ้โหแบบแลกกันยับเลยครับ